สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ ยุคสมัยนี้นะครับเมื่อเราฟังข่าวสารในแต่ละวันนะครับต้องบอกว่าโอ้โหมีแต่ข่าวร้ายๆ ข่าวเสื่อมนะครับเช่นผู้คนนะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องเลวร้าย นะมีข่าวคดีความนะครับการโกงนะครับความรุนแรงหัวร้อน นะครับเรื่องของขโมยจี้ปล้นนะครับว่าเรื่องหลอกลวงเยอะแยะไปหมด หรือพูดง่ายๆก็คือมีเรื่องเสื่อมเสียนะทางจริยธรรมศีลธรรมเนี่ยไปทั่วทุกวงการนะต้องพูดว่าทั่วทุกวงการอย่างนี้แล้วกัน นะไม่ว่ามองไปทางด้านไหนนะครับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองนะในฝ่ายต่างๆนะครับ ในโรงเรียนนะครับในวัดวาอารามนะฮะ คือไปทั่ว นะซึ่งแน่นอนผู้คนที่เห็นข่าวแบบนี้ก็ นะถ้าเป็นชาวพุทธนะครับก็คงจะถามหาว่า เอ๊ะบาปบุญมีจริงหรือเปล่านะครับทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมีจริงหรือเปล่านะทำไมผู้คนนี่ ทำความชั่วร้ายกันมากมายนะครับ นะจนหลายคนก็เริ่มสงสัยนะในเรื่องของการทำความดีทั้งหลายนะหรือบางคนอาจจะมองไปถึงว่า โลกยุคนี้ไม่น่าอยู่นะครับมันเป็นยุคเสื่อม นะผู้คนเนี่ยเสื่อมจากศีลธรรมนะไม่น่าอยู่ เราจะเรียกยุคนี้ว่ากลียุคได้ไหมนะหรือว่ากลียุคเนี่ยมันยังไม่ถึงนะหรือว่ามันจะเลวร้ายไปกว่านี้อีกนานไหมนะ แล้วโลกในอุดมคติเนี่ยนะโลกที่มีแต่คนดีนะมีศีลธรรมโลกที่มีการให้ทานแบ่งปันนะโลกที่คนนะครับมีไมตรีจิตต่อกันมีเมตตาต่อกันเนี่ยมีหรือเปล่านะหรือว่ามันเป็นเพียงแค่โลกแห่งอุดมคตินะครับ นะแต่ว่าก็จะมีบางท่านนะครับที่เชื่อว่ามีอยู่นะโลกยุคพระศรีอริยเมตไตรยพระพุทธเจ้านะเป็นยุคที่ผู้คน มีจิตใจดีนะครับมีการแบ่งปันให้ทานนะมีศีลมีธรรมนะมีเมตตาจิตนะ เพียงแต่ว่ามันยังมาไม่ถึงนะแน่นอนครับถ้ายังมาไม่ถึงถามว่าอีกนานไหมนานฮะ นานต้องผ่านพ้นกลียุคไปก่อน นะต้องผ่านพ้น จุดต่ำสุดนะครับของยุคนี้ไปก่อนหรือพูดง่ายต้อง สิ้นสุดนะพุทธศาสนาก่อนนะสิ้นสุดพุทธศาสนานะที่พระพุทธเจ้านะครับพระพุทธโคดมเนี่ย ตรัสรู้นะครับนะซึ่งก็คาดการณ์กันไปนะบางท่านก็บอกว่าอีก 2,500 กว่าปีนะครับเพราะว่ามีผู้ที่นะคาดการณ์ไว้ว่า พุทธศาสนานะของพระพุทธเจ้านะพระพุทธโคดมนะองค์ปัจจุบันเนี่ยนะจะมีอายุ ยาวนานถึง 5,000 ปีนะก็แปลว่าเมื่อปลายนะครับพุทธกาล นะครับก็ จะเกิดกลียุค นะก็จะเกิดความวุ่นวายผู้คนเสื่อมจากศีลธรรมนะเขาบอกว่า เด็กๆอายุน้อยๆเนี่ยนะครับประมาณสัก10 ขวบเนี่ยนะครับก็จับคู่เป็นผัวเมียกันละนะมีลูกนะครับ ก็ผู้คนก็จะเสื่อมนะก็เรียกว่าถ้าเรามองว่ายุคสมัยนี้แย่แล้วเนี่ยนะช่วงปลาย ยุคของพุทธกาลเนี่ยนะครับในกรียุคเนี่ยโอ้โหยิ่งหนักกว่านี้อีก จนเข้าถึงสิ่งเรียกว่ามิคสัญญีนะมิคสัญญีก็คือมนุษย์เห็นกันไม่ใช่มนุษย์อะ มนุษย์เห็นกันเหมือนสัตว์นะก็คือมีความดุร้ายเข้าทำร้ายทำลายกันนะประดุจสัตว์ป่านะมิคสัญญีนะก็คือ มิคสัญญีก็คือมีความจำได้หมายรู้ว่าเป็นเนื้อนะมิคสัญญีก็คือ เห็นกันเป็นประดุจสัตว์อะนะจึงเข้าทำร้ายทำลายห้ำหั่นกันนะรุนแรง เรานึกภาพนะครับในยุคสมัยนี้ถ้าเรามองว่าเลวร้ายแล้วเนี่ยนะถ้าเข้าถึงกรียุคนะปลาย พุทธศาสนาเนี่ยจะเลวร้ายขนาดไหน นะเราจะน่าอยู่หรือเปล่าซึ่งแน่นอนก็ไม่น่าอยู่นะ ผมก็เคยทำคลิปก่อนหน้านี้ว่าทำยังไงล่ะนะถึงจะหนีไอ้ช่วงกรียุคมิคสัญญียุคนะก็ช่วงนี้แหละครับเป็นจังหวะดีนะ ขณะที่หลายๆอย่างมันเสื่อมมีวิกฤตเนี่ยเราก็จะทำบุญกุศลนะครับนะสำหรับท่านที่เชื่อนะท่านที่ไม่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะ สำหรับท่านที่เชื่อนะแต่ยังพิสูจน์ไม่ได้จะมีหรือเปล่านะบาปบุญคุณโทษสวรรค์นรกเนี่ยแต่ก็ไม่ประมาทนะก็ทำบุญกุศลสั่งสมเสบียงเอาไว้นะเพื่อหลบกรียุคนะมิคสัญญียุค เมื่อทำบุญกุศลมากๆนะครับมีศีลมีธรรมมีหิริโอตตัปปะเนี่ยก็ไปเกิดในสวรรค์ ไปเป็นเทพเทวดานางฟ้าในช่วงกรียุค ก็พูดถึงว่า ก็ไม่นานนะครับปัจจุบันนี้ 2,500 กว่าปีแล้วก็อีก 2,500 ปีก็เป็นปลายพุทธกาลนะ บางคนก็ไปเกิดในสวรรค์เพื่อรอนะฮะรอยุคพระศรีอริยเมตไตร บางคนก็เชื่อว่ายุคพระศรีอริยเมตไตรนะครับเป็นยุคของคนดีมาเกิดคนที่มีจิตใจดีนะจิตเป็นทานจิตเป็นศีล จิตมีเมตตานะครับก็จะ เกิดขึ้นในยุคสมัยนั้นในยุคพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้า แต่ก่อนจะผ่านไปถึงยุคพระศรีอริยเมตไตรพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องผ่านพ้นกลียุคกับมิคสัญญียุคก่อนนะครับนะก็ต้องไปหลบ นะอยู่บนสวรรค์ก่อน มันช่วงนี้ก็ถือว่าโชคดีนะสำหรับเราและท่านนะที่เกิดในยุคนี้ซึ่งเรียกว่าอาจจะเป็นกลียุคก็ได้นะแต่ยังไม่ใช่เป็นมิคสัญญียุคก็รีบสั่งสมบุญกุศลนะครับนะเพราะว่าเราต้องใช้เสบียงบุญกุศลนะไปเกิดในสุคติภพสุคติภูมิก็คือสวรรค์นะที่โลกอ่ะเข้าสู่กลียุคมิคสัญญียุคนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นใครที่ปรารถนารอตรงเนี้ยนะก็ต้องเตรียมบุญกุศลนะครับนะไม่งั้นแล้วท่านมากลับมาเกิดในโลกยุคที่เป็นมิคสัญญีเนี่ย ยุ่งเลยนะครับยิ่งหนักกว่ายุคสมัยนี้อีกนะ ที่ท่านมองว่าเลวร้ายแล้วนะสำหรับชาวพุทธทั้งหลายนะในอนาคตอาจจะเลวร้ายกว่านี้มากเลยก็ได้นะเราคิดดูสิ ทำร้ายทำลายกันประดุจสัตว์ป่าอำมหิตโหดเหี้ยมนะอายุ10 ขวบก็จับคู่เป็นผัวเมีย นะเราจะอยู่กันยังไงนะครับในโลกยุคกลียุคนะซึ่งพุทธศาสนาก็จะเสื่อมลงในที่สุดนะครับและพระสัทธรรมก็อันตรธานหายไปในที่สุด ก็รอพระพุทธเจ้าองค์ใหม่นะครับพระศรีอริยเมตไตรยพุทธเจ้าลงมาตรัสรู้นะครับก็เป็นยุคใหม่นั่นเองนะซึ่งเขาก็เชื่อกันว่าคนดีที่อยู่บนสวรรค์นะเทพเทวดานางฟ้าทั้งหลายที่สั่งสมบุญกุศลเนี่ยรอมาเกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตรยเนี่ยก็จะตามลงมาเกิด นะพุทธศาสนาก็กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมีพระอริยสงฆ์มากมายในยุคสมัยนั้นนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ